น้องนาเดียนะคะ วันนี้พาน้องข้าวต้นไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่เดินเล่นกันนะคะ เมื่อก่อนก็จะเดินแถวๆบ้านนะคะ แต่วันนี้ก็พาน้องไปเดินในสวนสวนยางพารานะคะ มีน้องข้าวต้นด้วย แล้วก็มีมีข้าวหอมนะคะ อ้อร้อนนะคะ วันนี้ ถูกขังอยู่ด้านนอกค่ะ ความที่ อยากอยู่ด้านนอกเวอร์ค่ะ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บนึงค่ะ ไปเราไปกันเลย พาน้องเดินนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงนู้นเลย โอเค ก็ถึงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ แป๊บนึงนะคะ แป๊บเดียว ก็บรรยากาศก็ ตอนนี้ค่ะเป็นสวนยางพาราที่ สงบ สงบด้วยนะคะ นะ ไม่มีใครเลย สงบมาก โคตรชอบตรงนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง ถึงกันแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสวนยางพารานะคะ เห็นไหม ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ร่มรื่นมากเลยมีใบไม้แห้งๆ ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแป๊บนึงนะ อุ้ยมันติด ให้ดูบรรยากาศรอบๆ คิดถึงไอเวอร์ว่ะ คิดถึงไอไม่รู้ว่าไอมาวันไหนนะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยลงคลิปกับไอเท่าไหร่นะคะ จะลงข้าวหอมแล้วก็ข้าวต้นนะคะ แล้วก็มี หนู แล้วก็มีหนูนะคะ เพราะช่วงนี้ไอไม่อยู่ค่ะ เพราะว่า ไอมันกลับไปเรียนเนาะ วันนั้นที่ทาได้ถ่ายลงคลิปแรกอะ วันนั้นมันมา มันมาเที่ยว มันมาหาดทรายยาว ก็เลย ได้ลงกับมัน คลิปหนึ่ง มีอีกหลายคลิปแหละ เดี๋ยวจะอัดให้ดูตอนปิดเทอมนะคะ เพราะว่า ปิดเทอมอ่ะ เออไอ้มันมาที่นี่อยู่แล้ว ปิดเทอมมันก็มาที่นี่ตามปกตินะคะ แล้ว ก็จะมีคลิปสี่คน สี่คนนะคะ ลง ลงตลอดเวลาเนาะ เพราะว่า ทำไงได้มันไม่อยู่เนาะ แล้วเราจะไปรอแล้วเห็นสงสารแฟนคลับอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอเพราะว่าปิดเทอมด้วย ปิดเทอมอะแป๊บนึง อุ้ยขนวันนี้ไม่ วันนี้ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ เป็นไงบ้าง วันนี้ อุ้ยติดเปล่าวะ เออไม่ได้ติดวันนี้ แต่ทา อันนั้น เอ่อในสวนยางพารานี้นะคะ ก็ไม่มียุงด้วยสบายตรงนี้แหละไปแบบ ไม่มียุงอ่ะ สบายเวอร์ แล้วแบบยังไงอ่ะ นี่เข็นมือเดียวด้วยกลัวน้องร่วงมากจังเลย โอ้ย ทำไงดีวะ เดี๋ยว เบรกไว้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้านู้นเลยเนาะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยโอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอกันหน้าตรงนู้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอีกโอเค ไปเจอ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวไปเจอกันโอเค